ท่านผู้ชมใน อี พี นี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเขตไชน่าทาวน์ที่อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์เนาะหลายท่านอาจจะยังบ่เคยฮู้เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งสภาพการค้าขายของชาวจีนเนาะที่ว่าอยู่ในลาวว่าจะคึกคักคือเมื่อก่อนบ่หรือว่าหลังจากเจอวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆมันจะถดถอยหรือว่าจะเงียบเหงาเดี๋ยวไปเบิ่งนำกัน
The Fact Laos.
สวัสดีท่านผู้ชมกลับมาพบกับรายการ The Fact สำหรับท่านใดที่ว่าบ่อยากพลาดข่าวสารประเทศลาวอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ คือหัวข้อมื้อนี้เราจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งเนาะสภาพการค้าขายหรือว่าสภาพเศรษฐกิจของคนจีนที่ว่าอยู่ในขอบเขตนครหลวงเวียงจันทน์เนาะหลายท่านอาจจะฮู้แล้วว่าไชน่าทาวน์อยู่ไสก็คืออยู่ในเขตซังเจียงหรือว่าเขตหนองด้วงที่มีชาวจีนอาศัยอยู่หลายที่สุดเนาะคือจุดที่เราอยู่เนี่ยก็จะเป็นจุดอ่าขายส่งเสื้อผ้าของคนจีนที่อยู่ในตลาดซังเจียงเนาะหลายคนอาจจะรู้จักกันดีเฮามาสังเกตเบิ่งว่าเนาะสภาพการค้าขายก็จะซบเซาจากต่างจากเมื่อก่อนนะคือเมื่อก่อนนี่เศรษฐกิจมันดีก่อนโควิดเนาะคนก็จะคึกคืนเข้ามาจับจ่ายใช้สอยซื้อเครื่องจากที่นี่ไปขายอยู่ต่างแขวงต่างเมืองเนาะก็หลายขึ้นเออก็หลายเนาะแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่มันซบเซาดังที่เราเห็นนี่แหละมันบ่ค่อยมีผู้มีคนก็บ่มีคนเข้ามาซื้อเครื่องบ่เขาบ่ได้เข้ามาจับจ่ายใช้สอยหยังเนาะก็คือจะเงียบเหงาหน่อยนึงต่างจากเมื่อก่อนหลาย ท่านผู้ชมจุดที่เฮามาถ่ายนี่ก็จะเป็นเครื่องเกี่ยวกับงานหนักหน่อยหนึ่งเนาะพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับช่างเนาะเพราะว่าเฮาเองก็มักมาซื้อเครื่องของอยู่นี่ไปจอดสตูดิโอที่ว่าเฮาใช้อยู่ในการถ่ายทำที่ว่าอยู่อยู่เฮือนเฮาหั่นเนาะ แต่มาเช็คเบิ่งปีนี้ราคาเครื่องจะขึ้นหลายกว่าที่ผ่านมาเนื่องจากว่าวิกฤตต่างๆอะไรเนาะตั้งแต่น้ำมันแล้วก็เรื่องของค่าเงินกีบที่ว่ามันอ่อนค่าลงไปหลายเนาะถ้าเทียบกับเงินตราต่างประเทศทั้งเงินบาทเงินดอลลาร์และก็เงินหยวนของจีนนี่ก็เฮ็ดให้อ่ารู้สึกว่ามันอ่อนค่าไปหลายเดี๋ยวนี้สินค้าที่เคยซื้อมาก่อนเนาะปั๊มลมเคยซื้ออยู่ประมาณ หกแสนกีบเดี๋ยวนี้ขึ้นมาเป็นล้านห้าซึ่งว่าเพิ่มเพิ่มขึ้นหลายเนาะ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่งรายรายการลองเบิ่งว่าราคามันจะเปลี่ยนแปลงหลายบ่เพราะว่า เท่าที่สอบถามกับเขาเจ้ามาเขาบอกว่าสินค้าเหล่านี้ยังนำเข้ามาจาก จากจีนคือเก่าหั่นแหละแต่ว่านำเข้าผ่านสองทางเก่าก็คือมาทางรถบรรทุกที่มันยังใช้เส้นทางเดิมแล้วก็ราคาน้ำมันมันยังเพิ่มขึ้นฉะนั้นจึงเหตุให้ราคาสินค้ามันเพิ่มขึ้นตามค่าขนส่งและสองมาก็คือเรื่องของอ่านี่แหละ วิกฤตเศรษฐกิจต่างๆเนาะเรื่องของอันค่าเงินที่ว่ามันอ่อนค่าลงไปเรื่อยๆฉะนั้นเนาะเขาเจ้าก็ต้องอ่าเพิ่มราคามันขึ้นเพื่อรักษามูลค่าเดิมไว้เนาะ เพื่อให้มันได้กำไรส่ำเก่าว่าซั่นซะ แต่ว่าเฮามาปีนี้เฮารู้สึกว่าสินค้ามันจะหลายขึ้นกว่าเมื่อก่อนหลายเนาะสินค้าจะเข้ามาหลายหลายแบบภายในปีนี้เมื่อก่อนมาสินค้าก็บ่หลายปานนี้เนาะสินค้าก็บ่หลากหลายปานนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เข้ามานี่รู้สึกว่าสินค้ามันมีหลายแบบเนาะสินค้าหลายแบบแต่ว่าราคาของสินค้าก็เพิ่มขึ้นหลายเช่นเดียวกัน เนาะราคาสินค้าก็หลายอันนี้เขาจะพาเบิ่งตัวนี้ก่อนต่อไปเขาจะไปเบิ่งเครื่องใช้ในชีวิตประจำวันตัวนี้จะเป็นเครื่องเกี่ยวกับอ่าพวกอุปกรณ์ช่างต่างๆนะ อันนี้ก็จะอยู่ในเขตของหนองด้วง ซึ่งสินค้ายอมรับว่าสินค้าหลายสินค้ามาจากจีนนี่ อ่าคุณภาพก็โอเคขึ้นกว่าแต่ก่อนแล้วก็ คุณภาพเดี๋ยวนี้ก็จะดีกว่าเมื่อก่อนหลายเนาะแต่ก่อนนี่บ่หลายปานนี้ คุณภาพสินค้าจากจีนแต่ก่อนบ่หลายปานบ่ดีปานใดแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ยอมรับว่าสินค้าเขาเจ้านี่ปรับปรุงหลายแต่ก่อนเขาก็เบิ่งตามกำลังซื้อของคนลาวเนาะแต่ก่อนคนลาวบ่ได้สามารถซื้อสินค้าแพงเนาะถ้าเฮาคิดไล่แบบเฉลี่ยนะคันว่าเฮาเบิ่งแต่ในนครหลวงเวียงจันทน์กำลังซื้อก็จะหลายอยู่แต่ถ้าไปเบิ่งแบบโดยรวมคนทั่วไปที่ว่าเขาเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับเครื่องมือช่างอุปกรณ์ช่างต่างๆส่วนใหญ่เขาก็กำลังซื้อบ่สูงดอกเนาะ แต่ว่ามาปีนี้รู้สึกว่ามันมีหยังที่เปลี่ยนแปลงหลายถ้าต่อไปนี่ สินค้าเหล่านี้สามารถนำเข้าด้วยรถไฟลาวจีนก็จะเฮ็ดให้ราคาสินค้าเนาะมันก็อาจจะลดลงเนื่องจากว่าต้นทุนการขนส่งมันลดลงหรือบ่ก็ ถ้าว่าเงินกีบเฮาแข็งค่าขึ้นมากว่านี้ราคาสินค้าก็น่าจะบ่สูงไปกว่านี้แหละเนาะตอนนี้หลายคนก็ลำบากเวลาสิใช้เครื่องหยังถ้ามันบ่จำเป็นแท้ๆก็บ่ได้ซื้อในปัจจุบันโชคดีอย่างหนึ่งคือเฮาเองเนาะตอนนั้นก็เฮ็ดธุรกิจอยู่แล้วก็มีการ เฮ็ดร้านโดยตนเองก็เลยว่าซื้ออุปกรณ์ต่างๆที่มันจำเป็นที่เป็นเครื่องมือช่างนี่เนาะซื้อไว้แล้วก่อนที่มันจะเจอโควิดด้วยซ้ำฉะนั้นราคามันจะบ่สูงปานนี้ถ้าในปัจจุบันนี้ซื้อบ่ได้เนาะอุปกรณ์คือสตูดิโอที่เฮาใส่ในเฮือนก็คือตัวเฮาเฮ็ดเองจอดเองเนาะที่เห็นๆอยู่แม่นเฮ็ดเองทั้งหมดบัดนี้เขาจะพาท่านผู้ชมไปเบิ่งโซนอื่นที่มันเป็นโซนเครื่องใช้ทั่วไปแล้วก็เป็นโซนห้างที่เป็นสินค้าจีนซึ่งว่าปีกายนี่เฮามาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งแล้วเนาะและเฮามาจะเขาจะมาเปรียบเทียบกันว่าราคาของปีกายและก็ราคาของปีนี้นี่มันจะแตกต่างกันบ่เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกัน ท่านผู้ชมและตอนนี้เราก็พาท่านผู้ชมมาเบิ่งอีกจุดหนึ่งที่เอิ้นกันว่าตลาดซังเจียงเนาะซึ่งว่าเป็นไชน่าทาวน์อีกจุดหนึ่งที่ว่าเชื่อมต่อกับเขตหนองด้วงหั่นแหละเนาะแต่ว่าอยู่นี่จะเป็นห้างสรรพสินค้าที่เป็นห้างสรรพสินค้าขนาดใหญ่ที่ว่าเขาเจ้าเฮ็ดใหม่ที่ว่าอยู่ทางด้านหลังของเฮาเฮาจะพาท่านผู้ชมไปเลาะเบิ่งว่าสินค้าที่มาจากจีนเนาะว่ามันมีหยังแหน่ที่ขายอยู่ทางด้านในและก็จะเช็คราคาจากปีกายนี้กับปีนี้ว่ามันจะแตกต่างกันหลายส่ำใดหลังจากที่ว่าเฮาผ่านช่วงวิกฤตหลายๆอย่างมาเนาะเพราะว่าราคาสินค้าแน่นอนมันก็ต้องมีการเน่งติงแล้วก็เพิ่มขึ้นหลายสมควรแต่จะเพิ่มขึ้นหลายส่ำใดนั่นเนาะเดี๋ยวเราจะไปเบิ่งนำกันและสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะบอกท่านผู้ชมเกี่ยวกับอ่า ไชน่าทาวน์ที่ว่าอยู่ในลาวเนาะก็คือเจ้าของกิจการส่วนใหญ่ที่ว่าอ่าขายเครื่องขายของเปิดกิจการอยู่ในส่วนใหญ่จะเป็นคนจีนเนาะและคนที่ว่า คนลาวนะคนลาวก็จะเป็นเพียงแต่ลูกจ้างหรือว่าคนที่ว่ามาช่วยเวียกช่วยงานกินเงินรายวันหรือว่าก็เป็นพนักงานกินเงินเดือนเนาะแต่ว่าเจ้าของกิจการส่วนใหญ่จะเป็นแต่คนจีนในเฉพาะเขตซังเจียงแล้วก็มีคนจีนที่กระจายไปอยู่ในเขตต่างๆของตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์ก็มีอีกหลายเดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งด้านในไปกันเลย ท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ด้านหน้าของห้างเนาะเดี๋ยวเราจะเข้าไปเบิ่งทางด้านในว่าจะมีสินค้าเข้ามาเพิ่มบ่เพราะว่าปีกายนี่สินค้าก็หลายอยู่แต่บ่หลายปานใดคือในช่วงนี้เนาะรถไฟลาวจีนก็เริ่มขนส่งเครื่องเนาะเครื่องผ่านรถไฟลาวจีนมันก็น่าจะถูกลงกว่าแต่ก่อนเนาะเพราะว่าแต่ก่อนนี่เขายังขนแบบเก่าก็คือใส่รถบรรทุก หลายท่านอาจจะ ฮู้เนาะว่าการขนส่งสินค้าที่เข้ามาจากจีนก็คือจะเข้ามาทางภาคเหนือของเราก็ฮู้ภูมิสันฐานของประเทศเราทางภาคเหนือก็จะยุ่งยากลำบาก หลายเนาะยุ่งยากลำบากหลายเนื่องจากว่ามันเป็นเขตภูมิสันภูมิสันฐานสูงเป็นภูเป็นผามีเหวเนาะ และสินค้าที่ขายอยู่นี่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนาะสินค้าที่ขายอยู่นี่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นสินค้าที่นำเข้าจากจีนเนาะแล้วก็มีบางส่วนก็นำเข้าจากประเทศเพื่อนบ้านเข้ามาทำบิดเราจะเห็นเพิ่นเอารถมาโชว์มีของจีนแล้วก็มีของโตโยต้าแต่ตัวที่มันสะดุดตาเฮาที่สุดคือตัวนี้เนาะเฮาอ่าบ่แน่ใจกับชื่อมันช่วงนึงที่เป็นข่าวอยู่อยู่ไทยเนาะที่ว่าผู้นำจีนบ่ใส่รถของไทยเตรียมให้แต่ว่ามาใส่รถของจีนเองก็คือยี่ห้อนี้แหละเนาะบ่บ่แน่ใจว่าเขาเจ้าเอิ้นว่าจังไดน่าจะเป็นเอิ้นฮงจิหรือฮงจิหยังจักอย่างนี่แหละซึ่งว่าเป็นรถหรูราคาหลักแสนเหรียญเนาะหลักแสนดอลลาร์ขึ้นไปซึ่งว่าเป็นรถหรูขนาดใหญ่แต่ว่ารถที่ผู้นำจีนใช้ตอนไปประชุมเอเปกอยู่ประเทศไทยเฮาบ่ฮู้ว่าบ่จื่อว่ารุ่นใดแต่ว่าเป็นยี่ห้อเดียวกันนี่เนาะคือเอาเขามาขายอยู่ลาวราคานี่ เนาะราคานี่บ่แม่นธรรมดาหลัก หลักแสนเหรียญขึ้นไปตัวนี้จะเป็นรถหรูเนาะระดับพรีเมียมของจีนแล้วก็เป็นรถที่มีอายุ อ่ายาวนานเนาะ และคนในกองทัพจีนก็มักใช้รถยี่ห้อนี้หลายแล้วก็เอามาเข้าเข้ามาขายในลาวแต่ว่าตัวนี้จะเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ และสินค้าที่เฮาเห็นทางด้านหลังเนาะที่ว่าเฮามานี่เนาะ สินค้าที่หลากหลายแบบนี้เนาะเอาเข้ามาจากจีนทั้งหมดอันนี้เป็นส่วนของสินค้าที่เป็น ของเด็กน้อยเนาะเป็นสินค้าสำหรับเด็กน้อยพวกรถพวกอย่างต่างๆอันนี้สินค้ามาจากจีนจะได้เขาจะมาเช็คราคาเดี๋ยวเขาจะพายางเบิ่งแต่ละโซนแต่ละโซนทางนี้มีนำกันอยู่สี่ชั้นเนาะ มีนำกันสี่ชั้นอันนี้เขาเอิ้นว่าตลาดซังเจียง สินค้า ที่มาจากจีนต้องยอมรับว่ามันหลากหลายเนาะยอมรับว่ามันหลากหลายทุกแบบเนาะเขาเจ้าผลิตได้ทุกอย่างตามความต้องการของผู้บริโภคหรือว่าผู้ที่ต้องการอยากจะผลิตอยากได้แบบใดเขาเจ้าจัดให้ได้หมดเลยจีนนี่ตลาดช่างเจียงนี่ สร้างขึ้นมาหลายปีแล้วแต่ว่าคนก็บ่ค่อยได้มาเพราะว่าสร้างขึ้นมาสำเร็จในช่วงที่มันเป็นโควิดก็เลยบ่ค่อยมีคนมาปานใดเนาะ ทุกอย่างที่เราเห็นนี่มันสินค้าที่นำเข้าจากจีนทั้งนั้นเนาะอันนี้ก็คือเขตไชน่าทาวน์ของแท้เนาะ ที่ว่า เวลาเขาซื้ออุปกรณ์เป็นไม้เป็นหยังเขาจะมาซื้ออยู่ตลาดนี้เนาะ ก็คือเครื่องเสียงเสียงมาห้านจะอยู่ทางหน้า <coughs> อยู่นี่จะเป็นโซนของสกูตเตอร์ไฟฟ้าเนาะ คือหลายท่านอาจจะจือในช่วงที่ผ่านมาในช่วงวิกฤตน้ำมันที่ว่ามันเกิดขึ้นเนาะที่ว่าลาวขาดแคลนน้ำมันสกูตเตอร์ไฟฟ้าที่มาจากจีนนี่เป็นทางเลือกหนึ่งที่ว่าหลายคน หันมาใช้เนาะเพราะว่าตอนนั้นขาดแคลนน้ำมันไฟฟ้าอยู่ลาวมันก็ค่อนข้างถูกกว่าประเทศอื่นฉะนั้นสกูตเตอร์ไฟฟ้าจากจีนนี่ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่หลายคนเลือกใช้ในเวลานั้นและก็จนถึงปัจจุบันคนก็ยังใช้หลายขึ้นเนาะ เพราะว่ามันเป็นทางเลือกเดียวแต่ปัญหาที่พบพ้อในปัจจุบันก็คือบ่มีศูนย์ซ่อมแปลงเวลามันเป่เพหรือบ่ก็ อ่า มันบ่มีอะไรเนาะอันนี้ก็คือ สกูตเตอร์ไฟฟ้าของจีนก็มีหลากหลายมีหลายราคาและโซนที่เขาอันนี้ก็เป็น โซนที่เฮามักมาก็จะเป็นโซนนี้เนาะเป็นโซนโซนโซนเครื่องเสียง ที่ว่าเฮามาตลอด ถ้าว่าซื้อใหม่เฮาจะซื้อทางทางโซนทางด้านนี้เนาะ ที่ว่าเฮามาซื้อใหม่ เมื่อก่อนห้างซังเจียงนี่จะเป็นห้างที่เป็นห้างชั้นเดียวเนาะ มันก็บ่ใหญ่ปานนี้เดี๋ยวนี้เพิ่นเฮ็ดใหม่สี่ชั้นแต่ว่าผู้เข้ามาขายเครื่องก็บ่บ่หลายปานใดสินค้าที่ขายอยู่นี่ก็เป็นสินค้าจีนนั่นแหละ และเจ้าของเจ้าของกิจการที่ว่าเพิ่นอันนั้นอยู่นี่ส่วนใหญ่เนาะก็จะเป็นของคนจีนหั่นแหละที่ว่าเป็นเจ้าของกิจการแต่เวลาเฮามาแล้วเฮาเห็นว่ามันมีคนลาวอยู่แต่ละห้างแต่ละห้างน่ะอันนั้นบ่แม่นเจ้าของเนาะอันนี้จะเป็นผู้ตั้งหน้าหรือว่าผู้ที่อ่าเป็นพนักงาน เนาะที่ว่าเป็นคนลาวเจ้าของกิจการแท้ๆนี่จะเป็นคนจีน สังเกตเบิ่งจะบ่ค่อยมีคนเข้ามา อ่ามาเที่ยวมาเลาะปานใดเนาะ ที่จริงเนี่ยเกือบว่าทุกๆห้างที่ว่าอยู่ในประเทศลาวเนี่ยบ่ค่อยมีคนเข้ามาหลายปานใดคันคนมีเงินส่วนใหญ่เขาก็บ่มาย่างห้างอยู่ลาวส่วนใหญ่เขาเจ้าจะไปแถวอุดรหนองคายหรือบ่ก็ไปต่างประเทศเลยเนาะ อันนี้มันห้างของคนจีนที่ว่าอยู่ลาว ที่จริงห้างจีนก็มีหลายแต่ว่าตัวนี้มันจะมันจีนแท้ๆเนาะ สังเกตว่ามันจะโล่งบ่ค่อยมีคน เดี๋ยวเราจะไปเลาะเบิ่งสินค้าต่างๆ และที่เราอยู่ตอนนี้ก็เป็นชั้นสองของห้างเนาะตัวนี้จะเป็นโซนเครื่องของผู้หญิงหลายกว่า ส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องของผู้หญิงเนาะบ่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าหรือว่าเกิบหรือว่ารองเท้าอะไร ที่เราเห็นทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นเครื่องที่นำเข้าจากจีนสังเกตคือพวกกระเป๋าอย่างนี้เนาะ เดี๋ยวนี้ราคามันก็บ่สูงหลายคือแต่กี้ตอนเข้ามาใหม่ๆนี่ราคาสินค้าพวกนี้จะสูงหลายแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ มันราคามันถูกลงเนาะแต่ว่าช่วงนี้มันก็มาเจอวิกฤตนี่มันก็อยากแพงขึ้นหน่อยนึงหั่นแหละแต่ที่จริงนี่มันถูกกว่าเมื่อก่อนถ้าเทียบกันละถูกกว่าเมื่อก่อนหลาย อันนี้ก็เราจะพาเบิ่งรวมๆเนาะ อันนี้เป็นเขตสินค้าเนาะเขตการค้าของคนจีน มันก็จะเงียบเหงากว่าปีที่ผ่านมาเนาะแต่กี้นี่มันก็คึกคักกว่านี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเงียบเหงาแฮง อันนี้ก็คือบรรยากาศด้านในของห้างเนาะคือชั้นสามชั้นสี่เขาจะบ่ขึ้นไปเพราะว่ามันบ่มีคนเนาะบ่มีหยังเขาจะพาเบิ่งเท่านี้แหละเขาจะไปเบิ่งทางด้านลุ่มอีกว่า อ่ามีหยังแหน่เพราะว่า ตลาดทางด้านลุ่มเนี่ยมันจะเป็นตลาดขายส่งแต่ว่าอยู่นี่มันจะเป็นโต๊ะห้างราคาสินค้าก็จะสูงกว่ากว่าอยู่ลุ่มแล้วอยู่ลุ่มก็จะถูกกว่า เพราะว่าค่าเช่าอยู่โต๊ะห้างเนี่ยมันก็จะแพงกว่าอยู่ลุ่มอยู่ลุ่มจะถูกกว่าและอยู่ลุ่มก็จะเป็นบ่อนขายส่งเนาะขายยกเนาะขายให้ห้างค้าไปขายต่อมันก็จะถูกกว่านี้เนี่ย ท่านผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่อีกโซนหนึ่งที่ว่าลงมาจากห้างแล้วเนาะก็จะเป็นโซนของขายเสื้อผ้าแบบขายส่งเนาะคืออยู่นี่จะเป็นเขตของคนจีนนั่นแหละที่ว่าเขานำเข้าเสื้อผ้าที่มันราคาถูกแล้วก็ส่วนหนึ่งก็เป็นสินค้าที่มาจากเวียดนามเนาะที่เคยถามผ่านมาแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นสินค้าที่มาจากจีนนั่นแหละแล้วก็เป็นสินค้าแบบว่าแต่แต่ละแขวงเนาะเขาเจ้าก็จะมาเอาเครื่องอยู่นี่ไปขายต่อ คือถ้าว่าเขามาซื้อเล็กน้อยเขาก็จะไล่ราคาแบบว่าราคาแบบราคาเต็มคือตลาดทั่วไปแต่ถ้าว่าเป็นอ่าแบบว่าขายแบบว่ามาซื้อแบบซื้อจำนวนหลายก็จะไล่ราคาส่งเนาะเพราะว่าส่วนใหญ่ที่ว่าเขาเอาไปขายตามตลาดน้อยทั่วไปต่างเมืองต่างแขวงเขาเจ้าก็จะมาเอาอยู่นี่แหละไปขายต่อซึ่งว่าจะได้ราคาถูกกว่าและช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่มันเข้าหน้าหนาวของประเทศลาวก็ถือว่าเสื้อกันหนาวเนาะเสื้อกันหนาวหรือว่าเสื้อกันลมเนี่ยจะได้ขายดี เนาะมันก็ขึ้นกับฤดูกาลเสื้อผ้านี่จะได้ขายดีในช่วงที่มันเป็นฤดูหนาวแต่ว่าในลาวหลายปีมาแล้วที่ว่ามันบ่หนาวเนาะก็จะเฮ็ดให้มันบ่คึกคื้นปานใดคือปีนี้แหละเนาะผู้คนก็บ่ค่อยเข้ามาคือเห็นนี่แหละก็ค่อนข้างจะโล่งๆแต่ก่อนนี่จะคึกคักหลายก่อนโควิดนี่จะคึกคักแต่ว่าเดี๋ยวนี้สังเกตเบิ่งทางมันก็จะโล่งๆมันบ่ค่อยมีคนคือแต่กี้เนาะญ้อนว่าเศรษฐกิจมันบ่ดีเศรษฐกิจมันซบเซาอันนี้ก็คือผลที่เกิดจากการอ่า ได้รับผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจต่างๆที่ มันเกิดขึ้นเนาะอันนี้ก็คือสภาพตัวจริงที่ว่าเฮามาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งมันซบเซาไปทุกบ่อนว่าเรื่องโตห้างหรือว่าโซนที่เป็นโซนช้อปปิ้งต่างๆมันก็ได้รับผลกระทบนำกันก็เลยว่าบ่ค่อยมีผู้มีคนเนาะ ท่านผู้ชมและทั้งหมดก็คือสิ่งที่เฮาอยากจะนำเสนอในมื้อนี้เนาะหวังว่าท่านจะได้รับสาระดีๆซึ่งเฮาจะบ่ได้มีสาระหยังมื้อนี้ก็พาท่านผู้ชมมาเบิ่งเขตเศรษฐกิจที่ว่าเป็นของคนจีนที่ว่าอยู่ในลาวเนาะก็จะคือเห็นนี่แหละบรรยากาศก็จะเงียบเหงาหน่อยหนึ่งเนาะก็คือพ้นมาจากเรื่องของเศรษฐกิจที่มันฝืดเคืองในปัจจุบันและก็ตอนนี้ผู้คนก็เดือดร้อนจากค่าครองชีพที่มันเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องและเฮาเองก็อยากเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนสู้ไปพร้อมกันเนาะเชื่อว่าอีกบ่นานสถานการณ์แบบนี้ก็จะผ่านไป และสำหรับท่านที่ว่ากำลังเบิ่งรายการเฮาอยู่ถ้าคิดว่ารายการของเฮามีสาระหรือว่ามีประโยชน์อยากส่งเสริมอยาก support อยากจะให้กำลังใจกันก็อย่าลืมกดติดตามช่องเพราะว่าการกดติดตามช่องนี้ถือว่าเป็นช่องทางเดียวที่จะเฮ็ดให้ทีมงานของเฮามีรายได้และมีกำลังใจในการผลิตคอนเทนต์ดีๆให้ท่านได้ชมเรื่อยๆหรือท่านได้อยากมีส่วนร่วมกับรายการของเฮาก็อย่าลืมฝากไว้ภายใต้คอมเมนต์ของเฮาเดี๋ยวเฮาจะมานำเสนอต่อหรือบอกกับเข้ามาตำหนิติเตียนหรือว่าแนะนำรายการเฮาให้มันดีขึ้นก็ได้เช่นกันอย่าลืมสำหรับท่านใดที่ว่าอยากรู้จักกับข้าพเจ้าให้หลายขึ้นอย่าลืมทักมา Facebook ที่ขึ้นหน้าจอในตอนนี้อย่าลืมให้กำลังใจทีมงานทำทุกใจของพวกเฮาด้วยการกดติดตามช่องขอขอบใจ
Subscribe for more video.